นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ พอดีฝนตกรถเลยติดหล่มนิดนึง เดี๋ยวคุณแม่ลองเอาไม้ไผ่มาไว้ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ทั้งสองด้านนะคะ ว่าจะไปได้ไหม ได้ไหมไปดูกัน สรุปนะคะ เขาก็ไม่ยอมนะคะ เดี๋ยวรอธนประเสริฐมาช่วยเหลือชีวิตเรา ไป เดี๋ยวนี้นะคะ พอดีฝนตกหนักนะคะ แล้วลมมันก็คงจะแรงอยู่พอสมควรนะคะ ทำให้หลังคาเราเสดิร์ดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราตกแต่งกันก่อนนะคะนี่นะคะ ในที่สุดเราก็เอารถออกมาได้เลยนะคะ โดยลูกน้องเฮียธนประเสริฐนะคะ ก็มาช่วยเราเนาะ ขอบคุณครับ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เอามาลงเพิ่มวันนี้นะคะ อีกสิบคิวนะคะ แล้วก็อันนี้มาได้ สองจุดห้า ก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาไปเอามาเติมนะคะ ก็ไม่ไกลมากเฮียก็ส่งลูกน้องมานะคะ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไล่เข้าไปนะคะ เพราะว่าคุณแม่อยากเอารถเข้าไปอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องติดลมแล้ว อันนี้คือสภาพนะคะ หลังจากที่เราติดลมไปนะคะ ในที่สุดเราก็ ปลอดภัยแล้วนะคะ ดูเดี๋ยวค่อยไปจัดการทีเดียว <laughs> อันนี้นะคะ สิบคิวนะคะ ก็ถึงเกือบถึงก๊อกน้ำของเราอยู่นะคะ แต่ก็โอเคนะ อืม อ๋อ เออ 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 ดีดี อืม สุดท้ายแล้ว จะครบ สิบคิวแล้ว อืม นะคะ โอ้เดี๋ยวนี้นะคะ หลังจากที่เขามาทำถนนให้ไปแล้วนะคะ พี่ติ๊กก็ตัดหญ้าเห็นไหมคะ ตรงโน้น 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 นี่ เดี๋ยวเราจะไปตัดหญ้าข้างหลังกันนะคะ วันนี้ ก่อนอื่นขอกินข้าวก่อนนะคะ เติมพลังกันนิดนึงนะคะ วันนี้คุณแม่เอาห่อหมกนะคะ แล้วก็ไก่ทอดที่ป๊าป๊าซื้อมาเมื่อวานนี้ แล้วก็ต้มจับฉ่ายนะคะ ว้าว น่ากินมาก ดูของพี่ตีจะใหญ่นิดนึง เพราะนั่งใช้พลังเยอะ ค่ะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆตัดหญ้าไป แล้วก็เอาใบเตย แล้วก็กะเพราแดงนะคะ ไปปลูกแซมนิดนึง แล้วก็มีต้นข่านะคะ เดี๋ยวไปปลูกข้างหลังกันค่ะ ไป เดี๋ยวแม่ตัดหญ้าตามไป โกโก้สวยๆ ทีเดียวติด โอเคค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากอนี้ออกทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะทำการเอามีดสับดูก่อนนะคะ ว่าเผื่อมีอะไรแปลกปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะได้มีพื้นที่นะคะ แล้วก็ไม่รกจนเกินไป โอ้สามสี่ไร่นี่ตัดหญ้าเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ได้เหงื่อเลยนะเนี่ย แต่วันเดียวไม่ไหวแล้วค่ะ ค่อยๆทำไปนี่ค่ะ โอ้โห ดินดีมากเลยอ่ะน้องพี่ตีเนาะ ร่วนเวอร์ร่วนเวอร์นะคะ นี่กะเพราแดงนะคะ ปลูกให้น้องเขาได้มีอิสระเสรีภาพลงดินนิดนึง พี่ตีเอาหันต้นมาหาแม่หน่อยมันเอียงไป อ๋อ หรือมันสูงไง โอเค เดี๋ยวแม่เอาไม้มาค้ำให้ โอเค นี่นะคะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ โอ้โห ดูป่าของเรา ฝนตกลงมาแล้วนะคะ ก็ต้องไปรับน้องเป็ดน้ำปลาวาฬกันก่อนนะคะ เวลากำลังดีเลย ตุ้มมิง ตุ้มมิง อากาศดีมาก